สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง B Miracle 8 คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตามความหมายของศาสตร์แห่งไพ่นาคราช ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตา ให้กับชาวลัคนาราศีกุม ประจำเดือนธันวาคม 2564 การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกุม ประจำเดือนธันวาคม 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคคายพิษ นาคจำแลงเป็นคางคก และนาคแห่งความสมบูรณ์ ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า ช่วงต้นเดือนท่านจะค่อนข้างเหนื่อยกับธุรกิจการงาน แต่ขอให้ท่านทำหน้าที่ในอาชีพของตนเองด้วยความตั้งใจ พยายามและไม่ย่อท้อ เพราะอีกไม่นานท่านจะประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานที่ทำค่ะ และจะมีความมั่นคงก้าวหน้าอย่างถาวรในอนาคตด้วยในเดือนนี้ท่านจะได้บริวารเข้ามาช่วยเรื่องธุรกิจการงาน อีกทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนช่วยเหลือท่านอยู่เสมอ และท่านจะยังได้รับความชื่นชม ได้รับการยอมรับจากบุคคลรอบข้างด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม ช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสดีๆ และได้รับข่าวดีในเรื่องธุรกิจการงาน รวมถึงสิ่งที่หวังสิ่งที่รอคอยเกี่ยวกับงาน ท่านจะได้สมดังใจหวังค่ะบางท่านมีโอกาสได้ลงนามในเอกสารสัญญาสำคัญ หรือได้รับมอบหมายให้ทำงานสำคัญ ได้งานโปรเจกต์ใหญ่ ได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามา สิ่งใดที่ท่านคิดอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงาน ก็สามารถลงมือทำได้เลยนะคะ ความสำเร็จรอท่านอยู่ค่ะสำหรับท่านที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการค้าขาย อาชีพเซลล์ต่างๆ อาชีพการนำเข้าส่งออก และอาชีพหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรกรรม ช่วงนี้ท่านจะได้รับผลตอบแทน ผลประโยชน์ ผลกำไร การค้าขายจะดีเป็นพิเศษ มีลูกค้าเข้ามามาก ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองค่ะสำหรับท่านที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือบุคคลอื่น รวมถึงอาชีพนักพยากรณ์ นักโหราศาสตร์ต่างๆ และอาชีพที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ช่วงนี้ธุรกิจการงานของท่านจะโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ ท่านจะได้รับความร่วมมือ จะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี และผลงานผลประกอบการก็ดีดังที่ท่านคาดหวังไว้ด้วยค่ะแต่สิ่งที่ไพ่นาคราชเตือนให้ชาวลัคนาราศีกุมพึงระมัดระวังนั่นก็คือ ช่วงนี้ให้ท่านระวัง อย่าเชื่อใจ อย่าไว้ใจเพศตรงข้ามที่ทำงานร่วมกัน หรือเพศตรงข้ามที่เข้ามาช่วยเหลือธุรกิจการงานของท่าน เพราะมีโอกาสที่ท่านจะเกิดปัญหาผิดใจ หรือโดนหักหลังในภายหลังได้ค่ะ ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังเรื่องของคำพูด ขอให้ท่านมีสติ คิดพิจารณาดีๆก่อนพูด เพราะท่านมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาหรือเดือดร้อนเพราะคำพูดของตัวเองค่ะและให้ท่านระวังความใจอ่อน ความขี้สงสารของตนเอง และการช่วยเหลือบุคคลอื่นที่มากจนเกินไป จนทำให้ตนเองเดือดร้อนในภายหลังค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุม ประจำเดือนธันวาคม 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคจำแลง นาคกำเนิด และนาคแห่งความสมบูรณ์ ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า เรื่องการเงินของท่านอยู่ในช่วงที่มีการขยับขยาย มีเงินเข้ามามาก สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันกับเรื่องการงาน งานดีเงินก็ดีไปด้วยค่ะ ท่านมีโอกาสได้โชคลาภหรือได้ลาภผลบางอย่างบางประการจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากผู้บังคับบัญชา หรือผู้ที่มีอายุมากกว่า ชาวลัคนาราศีกุมบางท่าน อาจได้อสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพย์สมบัติอื่นๆมาครอบครอง ก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ และแม้ว่าเดือนนี้ท่านจะมีรายรับเข้ามามาก แต่รายจ่ายของท่านก็มากด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้เงินไปเพื่อบุตรหลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือญาติพี่น้อง หรือเพื่อซื้อความสะดวกสบายของตัวเองและครอบครัวค่ะสิ่งที่ท่านต้องพึงระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในเดือนนี้นั่นก็คือ ขอให้ท่านงดเว้นการค้ำประกัน และการให้ผู้อื่นหยิบยืมทรัพย์สินเงินทอง ไม่เว้นแม้ว่าผู้นั้นจะเป็นคนสนิทหรือคนใกล้ชิดเพียงใดนะคะ เพราะช่วงนี้ท่านมีโอกาสโดนหลอกลวงเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือว่าต้องชดใช้หนี้สินแทนผู้อื่นค่ะ และชาวลัคนาราศีกุมบางท่านในช่วงนี้ ท่านมีโอกาสเกิดคดีความ มีปัญหาต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองได้ด้วยนะคะ ขอให้ท่านพึงระมัดระวังประเด็นนี้ไว้มากๆค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีกุม ประจำเดือนธันวาคม 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคปราพยศ นาคถวายดวงแก้ว และนาคแห่งความสมบูรณ์ ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า ให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบความดันโลหิต ระบบการทำงานของหัวใจ และโรคของผู้สูงอายุ เช่น เบาหวาน ความดัน หัวใจ ไต เป็นต้นค่ะ รวมถึงให้ท่านระมัดระวังอุบัติเหตุต่างๆ จากการก้าว การเดิน การเหยียบย่าง อาจเกิดการลื่นสะดุดหกล้มได้ และการขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยนะคะ ขอให้ท่านอย่าประมาท เพราะอาจทำให้ท่านสูญเสียทรัพย์สิน เสียเวลา หรือเสียสุขภาพได้ค่ะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกุม ประจำเดือนธันวาคม 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคผจญครุฑ นาคราชา และนาคแห่งความสมบูรณ์ ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า คนโสดชาวลัคนาราศีกุม ท่านมีอาการเข็ดกับความรักเป็นอย่างมาก เรียกว่ากลัวความรัก กลัวความผิดหวังไปเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะเหตุการณ์เกี่ยวกับความรักที่ท่านได้พบเจอมาก่อนหน้านี้ทำให้หัวใจของท่านบอบช้ำ สาหัสสากรรจ์เลยทีเดียว ดังนั้นความโสดจึงถือเป็นความสุขของท่านในตอนนี้ค่ะ แต่ถึงแม้ว่าคนโสดชาวลัคนาราศีกุมจะยังไม่เปิดใจกับความรักสักเท่าใดนัก แต่ความรักก็ดันอยากจะเข้ามาทักทายท่านในช่วงนี้ค่ะท่านมีโอกาสได้พบเจอกับผู้ที่มีอายุมากกว่า หรือผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้ว อาจเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนา มีเชื้อสายลูกครึ่ง หรือเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันกับท่าน ซึ่งอาจเป็นการพบเจอกันโดยบังเอิญ แบบกระทันหัน หรือเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนท่าน เข้ามาทำความรู้จักกับท่านในฐานะกัลยาณมิตรก่อน อะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีกุม ช่วงนี้ท่านและคนรักอาจมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปากเสียงกันค่อนข้างบ่อย หรือมีความรุนแรงค่ะ บางคู่มีโอกาสตัดสินใจเลิกราหย่าร้าง หรือแยกกันอยู่ แต่ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองฝ่าย เป็นผู้ที่ช่วยประสาน ช่วยไกล่เกลี่ย ช่วยประคับประคองไม่ให้เรื่องราวต่างๆ แย่ลงไปกว่านี้ค่ะ และทั้งคนโสดและคนมีคู่ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ในช่วงนี้ท่านมีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ หรือเดินทางไปยังสถานที่เก่า สถานที่โบราณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อาจเป็นการเดินทางแบบกระทันหันไม่ได้คาดการไว้ล่วงหน้าด้วยค่ะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีกุม ประจำเดือนธันวาคม 2564 ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจท่านก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง B Miracle 8 พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ และขอให้ทุกท่านมีความสุข ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ